สรุปแล้วเนี่ยในโลกนี้มันไม่มีอะไร นอกจากธรรมะสอง นอกจากคำว่าเทวะ เดวะสระเอทอทหารแล้วก็มีจุดข้างล่างแล้วก็วอแหวนเนี่ยพยัญชนะของบาลีเขาตัวเนี้ย มันแปลว่าสองเนี่ย ไม่มีอะไรเลยมีแต่ตัวนี้ ถ้าใครเข้าใจตัวนี้ได้ทั้งความหมายที่เป็นภาษา ทั้งในสภาวะที่เป็นอะไร สองนี่คืออะไร นะมาขยายความคำว่าสองคืออะไร อย่างชาวเทวนิยม ชาวที่ยึดถือพระเจ้าเป็นสิ่งสุดยอด และเขาก็ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะเขาไม่เคยสัมผัสพระเจ้าเลย เขาไม่เคยสัมผัสพระเจ้า นะ ไม่เคยเห็นเนื้อเห็นตัวไม่เคยเอาจริงเอาจังไม่เคยอะไรเลยลึกลับ เชื่ออย่างนี้กันแล้วกันเพราะฉะนั้นสายเทวนิยมนี่จะตีธรรมะไม่ออก เป็นต้นว่าจะแยกเวทนา108เนี่ยแยกไม่ออกหรอก แค่แยกเป็นเคหสิตะเวทนากับเนกขมสิตะเวทนา ก็แยกไม่ได้ จะว่าไปเลย แม้แต่ในศาสนาพุทธที่ของพระพุทธเจ้าแท้ๆเดี๋ยวนี้ก็มีคนที่จะมาแยกอันนี้แล้ว ไม่มีใครจะมาอธิบายพวกนี้ละ อธิบายไม่ออก เพราะไม่เห็นสำคัญ ไม่รู้เนื้อแท้ว่าสิ่งที่สุดยอด ถ้าผู้ใดเป็นชาวพุทธก็ตาม เป็นนักปฏิบัติขนาดไหนก็ตามนักปฏิบัติต้องการนิพพาน ถ้าไม่รู้สภาวะของอาการเวทนาที่เป็นเคหสิตเวทนา กับเนกขัมมสิตเวทนา ไม่รู้จักสภาวะของอาการลิงคนิมิตของมัน ว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วก็ทำอาการที่มันเป็นเคหสิตะเนี่ย มันจะเกิดสุขหรือเกิดทุกข์ เกิดโสมนัสหรือโทมนัส หรือเกิดอุเบกขายังไง ก็ทำให้มันเป็นเนกขัมมะให้ได้ เข้าใจความแตกต่างระหว่างทำจิต ที่มันเป็นโลกียจิตให้มาเป็นจิตโลกุตระหรือเนกขัมมะออกมา เนกขัมมะคือทำให้กิเลสจับตัวกิเลสให้ได้ อาการจิตที่มันมีอาการ ที่มีเหตุคือกิเลส หรือเป็นอาการสุข สุขมันก็เป็นโลกียะ ทำให้มันลดสุข ที่จริงสุขนั่นคือตัวแทนของทุกข์ เป็นตัวปลอม สุขคืออีเกของทุกข์ ตัวจริงนั้นมันเป็นตัวทุกข์ แล้วมันก็ส่งเครื่องมา ไล่รำสุข สุข สมมตินามตามเรื่องว่าข้าพเจ้าคือเท้าเธออย่างนั้นนี่สุข นักยี่เกเก่า ไม่รู้มีกี่ชาติเป็นกี่ชาติแล้วไม่รู้ยี่เกกี่ชาติแล้วไม่รู้ชาตินี้ไม่เล่นลิเกหรอก
เป็นนักแสดงเทวดา
นักแสดง
ตุ๊กตาทอง
ก็เท่านั้นเอง ความจริงแล้วสุขทุกข์มันตัวเดียวกันมันอีเกตัวนั้นแหละเนื้อแท้มันคือทุกข์ แต่ก็มาทรงเครื่องสุขออกมาหลอกมนุษย์มนา เท่านั้นเอง เพราะงั้นตัวทุกข์นี่คุณเลิกทุกข์สักทีได้ไหมคุณเลิกเป็นตัวเนี้ยมันตัวทุกข์ เหตุอะไรมันทำให้ทุกข์ก็ตามมหาเหตุ ภาษาว่าเทวะสอง สองคือคุณมีตัวภาษาเทวะกับตัวสภาวะ คุณก็แยกภาษาสองนี่ให้ออกว่า สภาวะมันคืออะไร อาการของจิต สภาวะคืออาการของจิต จิตคุณสุข จิตมีอาการสุข อาการสุขนี้เป็นอาการของ สองอย่างรูปกับนาม เรียกว่าธรรมะสอง เรียกว่ากาย เรียกว่าเทวะ เพราะฉะนั้นคนที่หลงเทวะนี่คือหลงว่าเทวะที่ยิ่งใหญ่คือผู้ที่ไม่ทุกข์เลยคือพระเจ้า คือพระเจ้า เพราะฉะนั้นใครได้ไปอยู่กับพระเจ้าทำชีวิตตายแล้วก็ไปอยู่กับพระเจ้า อยู่กับสวรรค์ แต่ถ้าใครทำชั่วไปหาพระเจ้าพระเจ้าจะไม่รับ พระเจ้าจะส่งลงนรก ถ้าผู้ใดเป็นพระเจ้าเป็นเนื้อเดียวเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าไปหาพระเจ้าพระเจ้าก็จะรับไว้อยู่สวรรค์ ความหมายอธิบายก็มีอยู่แค่นี้ และทำไมต้องให้พระเจ้าเป็นคนส่งลงนรก และทำไมพระเจ้าไป ดึงเอาสวรรค์ไว้คนเดียว เป็นเจ้าของสวรรค์ สวรรค์มันอยู่ในโลกมนุษย์ไม่มีหรอ เวทนาเป็นอาการของสวรรค์หรือนรก เป็นอาการของสุขหรือทุกข์เรียนความจริงตรงนี้ให้ได้ คุณมีความรู้สึกไหม เป็นคนนี่คุณรู้จักความรู้สึกไหม อ่านความรู้สึกให้เป็น ความรู้สึกที่สุขความรู้สึกที่ทุกข์นี่แหละแยกให้ออก แล้วรู้ว่าทุกข์เนี่ยมันคือตัวไม่ใช่สุขเนี่ยมันคือตัวทุกข์ปลอมตัวแปลงตัวเป็นยี่เก มาหลอกว่าเป็นตัวสุข ทรงเครื่องมาเป็นสุขที่แท้เองน่ะมันตัวทุกข์แท้ๆก็ต้องไปตามหาตัวทุกข์ให้ได้ เทวะสอง สองนี่ภาษาว่าสอง ต้องดูสภาวะทุกข์แล้วก็ตามหาเหตุแห่งทุกข์ให้ได้ศาสนาพุทธตามหาเหตุอย่างเงี้ย แล้วก็ ทำลายเหตุ ตัวโง่ตัวอวิชชา ตัวที่ไปยึดถือว่าอาการอย่างนี้สภาวะอย่างนี้เอามันไว้ในจิต เอามันไว้ทำไมมันเป็นตัวทำให้ตัวทุกข์ มันทำให้ตัวโง่ ตัวนี้ท่านอธิบายพระพุทธเจ้าท่านอธิบายตัวนี้มันไม่ใช่ตัวตนมันไม่ใช่ตัวจริงมันไม่มี แต่คุณไปมีอยู่นี่คุณก็โง่อยู่นั่นแหละ คุณเข้าใจแล้วคุณอย่าให้มีตัวเหตุที่มันทาให้ทุกข์ตัวเนี้ย ขยายความตัวเหตุคืออะไรมันอยาก เหตุนี้ไม่คืออาการอยากคุณต้องอ่านอาการอยากให้ได้ท่านก็สอนเป็นลำดับ มันอยากเนี่ยอยากได้อันนั้นมา สัมผัสสัมพันธ์เกี่ยวข้องปรุงแต่ง ซึ่งเป็นโลกต่ำๆโลกอบายโลก เช่นโลกขี้โกงสุดเหมือนอย่าง ทักษิณเนี่ยหรือมันอย่างน้องสาวเนี่ย หรือมันอย่างธรรมชโยก็ได้ หลอกเขานั่นแหละหลอก ไอ้นั่นก็หลอกแต่สวรรค์ ธรรมชโย หลอกแต่สวรรค์ไม่พูดถึงเหตุแห่งทุกข์ไม่เรื่องทุกข์อะไรเลยแต่พูดออกมาทุกตัวในเหตุแห่งทุกข์ทั้งนั้น ทุกคำพูดของ ธรรมชโยพูดออกมาตัวโง่ตัวหลอกเหตุแห่งทุกข์ทั้งนั้นน่ะ แต่คนไม่เข้าใจ เอาละ นี่อ้างอิง เรื่องจริงมีทั้งด้านนักบวชมีทั้งด้านฆราวาส คือตัวอย่างของความโง่เนี่ยมีทั้งสองอย่าง เสร็จแล้ว เราไม่มาเรียนที่เราไปเป็นลูกน้องเทวทักษิณไปเป็นลูกน้องธรรมชโยไปเป็นลูกน้องของมารซาตานหรือตัวอวิชชาตัวโง่ คุณก็ไม่รู้ จิตอาการลิงคนิมิต ว่ามันเป็นตัว อยากได้อบายที่เริ่มต้นเมื่อกี้ คุณก็รู้สิว่าเอามาทำไมแล้วไอ้มันโง่ๆต่ำๆอย่างนั้นนะ ถึงคุณได้โลกนั้น ได้โลกที่คุณรวย ได้โลกที่คุณชนะ ขณะนี้นี่นะ เอาละ ทักษิณได้รวยไป แต่ชนะเขายังไม่ได้ ธรรมชโยได้รวยไป แต่ชนะยังไม่ได้ แต่ยังไงประเทศไทยก็ระงับไอ้ผีบ้าสองตัวนี้ได้แล้ว มีบทบาทเต้นแดงเต้นกาอยู่ไอ้นี่ไม่เต้นเลยไม่รู้อยู่ไหนตอนเนี้ย ส่งแต่ลูกน้องมา ธรรมชโย นี่มีสองตัวอย่าง เมืองไทยนี่เป็นเมืองที่ชัดเจนเป็นเมืองที่มี phenomenal มีตัวอย่างที่แท้จริงให้เห็นเลยนี่ศึกษาได้เลยมีตัวตนบุคคลเราเขาแสดงตัวตน ทางด้านการเมืองก็มีทางด้านธรรมะก็มีเห็นชัดเลย